ใครกำลังลดน้ำหนักและกำลังมองหายาลดความอ้วน อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่ายาลดน้ำหนักมีจำหน่ายทั่วไปในโซเชียลเลยค่ะ คนก็นิยมทานกันนะคะ เห็นหลายแบรนด์ก็ร่ำรวยจากการขายยาลดน้ำหนักนี่แหละค่ะ แต่เราจะดูแค่รีวิวอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม ต้องดูด้วยว่ามีสารอันตรายหรือเปล่า ทานไปแล้วอันตรายถึงชีวิตไหม อย่างกรณีล่าสุดที่ตำรวจปคบออกมาเปิดเผยว่าเคยจับกุมเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชื่อดังที่ใส่สารไซบูทรามีนลงไปในผลิตภัณฑ์ยาลดน้ำหนักค่ะ วันละเรื่องวันนี้เลยพามารู้จักเจ้าสารไซบูทรามีนนี้ค่ะ ว่าทำไมถึงนิยมใช้ในยาลดน้ำหนัก ต้องบอกว่าเจ้าสารนี้ค่ะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง มันจะเข้าไปยับยั้งการหลั่งสารเคมีบางอย่างในร่างกายเราค่ะทำให้เราไม่อยากอาหาร แต่มีผลข้างเคียงนะคะ เช่นจะทำให้ปวดหัว ปากแห้ง ท้องผูก นอนไม่หลับ คัดจมูก เป็นไข้ วิงเวียนศีรษะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หายใจลำบาก นานวันเข้าก็อาจจะเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหลอดเลือดในสมองเป็นต้นค่ะ ไซบูทรามีนนี้เป็นยาที่มีฤทธิ์รุนแรงค่ะ ซึ่งปัจจุบันยานี้เป็นยาต้องห้ามผิดกฎหมายนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้เป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ตามพรบวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้ามนำเข้าหรือจำหน่ายในประเทศไทย มีโทษทั้งผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรวมถึงผู้บริโภคด้วย แต่มักมีการลักลอบนำไปผสมในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักหรือยาลดความอ้วนค่ะ และก็นำไปโฆษณาจนเกินความจริง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว ดังนั้นหากใครที่กำลังใช้หรือกำลังมองหายาลดน้ำหนักยาลดความอ้วน ควรศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะสังเกตอาการจากสารชนิดนี้ไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ แต่ความจริงแล้วการแพทย์เขาก็บอกว่าการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกายและควบคุมอาหารค่ะ แต่ก็ต้องใช้วินัยสูงมาก ซึ่งตัวปั๊มเองก็ยังทำไม่ได้เหมือนกัน และทุกคนลดน้ำหนักกันด้วยวิธีไหนคะ ใครมีวิธีที่ง่ายเห็นผลและไม่อันตรายมาแนะนำกันหน่อยค่ะ